สวัสดีครับ ต่อเรื่องต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วนะครับ เรื่องที่แล้วเราพูดถึงเรื่องวงจรของการพัฒนาระบบนะครับ เรื่องนี้พูดถึงการพัฒนาระบบหรือว่า System Development Approach นะครับ การพัฒนาระบบก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะครับ แบบแรกคือการพัฒนาระบบเชิงโครงสร้างนะครับ แบบที่สองเรียกว่าการพัฒนาระบบแบบวัตถุนะครับ หรือว่า Object Oriented นั่นเองนะครับ แบบโครงสร้างนะครับ ก็จะมีการวิเคราะห์แบบสามขั้นตอน อันแรกคือการวิเคราะห์ อันที่สองคือการออกแบบ อันที่สามคือการ programming ก็คือการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ การออกแบบเชิงโครงสร้างนะครับ ก็จะมีการออกแบบที่มีลักษณะตามโครงสร้างที่ได้ออกแบบไว้นะครับ ก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ การเขียนโปรแกรมเชิงโครงสร้างช่วยให้โปรแกรมเมอร์สามารถอ่านโปรแกรมการทำงานเพื่อจะเข้าไปทำการตรวจสอบแก้ไขปรับปรุงโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีโครงสร้างลักษณะเช่น การเขียนแบบ sequential การเขียนเป็นลำดับ การเขียนแบบตัดสินใจนะครับ หรือว่าการเขียนแบบ looping นั่นเอง ตามตัวอย่างนะครับ sequential คือแบบแรกนะครับ ก็คือเขียนเป็นลำดับ แบบที่สองตัดสินใจ yes no นะครับ แบบที่สามก็คือวน loop นั่นเองนะครับ การออกแบบเชิงโครงสร้างนะครับ เมื่อกี้เป็นการวิเคราะห์ คราวนี้เป็นการออกแบบนะครับ ก็คือการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่ามีกลุ่มของโปรแกรมอะไรบ้างที่ควรจะมี โปรแกรมอะไรที่ทำได้สำเร็จ และโปรแกรมอะไรที่มีรูปแบบการจัดการที่เป็นลำดับอย่างชัดเจนนะครับ ก็จะเรียกการแสดงข้อมูลหรือโมดูลเหล่านี้ว่า structure หรือว่าผังโครงสร้างนั่นเองนะครับ เช่นแบบนี้นะครับคือการออกแบบวิเคราะห์ออกแบบ อันนี้คือการออกแบบการเขียนโปรแกรมของตู้กดน้ำนะครับ ต่อไปการพัฒนานะครับ การพัฒนาก็จะมีการพัฒนาควบคู่กันกับการใช้งานของแฟ้มฐานข้อมูลหรือว่า Database Management System นั่นเองนะครับ ต้องมีการพัฒนาร่วมกับ User Interface ที่เหมาะสมนะครับ หรือว่าผู้ใช้นั่นเองนะครับ ต่อไปมีการพัฒนาแบบสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น มีการกำหนดความต้องการของผู้ใช้ของระบบนะครับ การวิเคราะห์เชิงโครงสร้างแบบสมัยใหม่นะครับ หรือว่า Modern Structure Analysis นะครับ อันแรกก็คือแผนภาพกระแสข้อมูลหรือว่า Data Flow Diagram เรียกว่า ดี เอฟ ดี นะครับ แผนภาพ ดี เอฟ ดี อันที่สองแผนภาพ อี อาร์ นะครับ Entity Relationship Diagram เรามาดูกันเลยนะครับ อันแรก Data Flow Diagram นะครับ ก็จะเป็นแผนภาพที่มีข้อตกลงร่วมกันของผู้ใช้กับนักวิเคราะห์ระบบนะครับ ระบบมี process อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องหรือเก็บมาใช้ แล้วก็มี Input Output อะไรบ้างนั่นเอง ดังนั้นแผนภาพกระแสข้อมูลจึงเป็นแผนภาพที่นำเสนอให้ผู้เห็นข้อมูลของการไหลข้อมูลหรือกระบวนการนั่นเอง เห็นทิศทางการไหลของข้อมูลนะครับ แบบนี้ เช่นอันนี้บุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ มีสี่คน ทิศทางการไหลก็ดูตามลูกศรเลยครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะมีการเข้าและออกของข้อมูลแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เรียกว่า data flow diagram ต่อไป อี อาร์ diagram นะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ มีการเขียนแผนภาพนะครับ บอก publisher ไอ ดี subject ไอ ดี นะครับ ก็คือการตั้งชื่อของแผนภาพไว้เลย และสามารถนำชื่อนี้ไปสร้างเป็นไปเขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ เขียนโปรแกรมเรียกใช้งานได้เลย ต่อไปการพัฒนาระบบในรูปแบบที่สอง เรียกว่าการพัฒนาระบบเชิง Object หรือวัตถุนะครับ Object Oriented System Development นะครับ เป็นเทคนิคที่ให้มองวัตถุเป็น Object หนึ่ง Object เป็นแหล่งรวมของข้อมูลนะครับ เช่น Object ของ Person จะประกอบไปด้วยข้อมูล name address social security number Object student ก็มี name address social number major Object ของอ่า instructor นะครับ ก็มี name address social number date hire telephone number นะครับ ประมาณนี้ มาดูการเปรียบเทียบนะครับ การเปรียบเทียบการเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารจากรายงาน และก็ขั้นตอนการเขียนทำงานระบบเดิมนะครับ ส่วนการเขียนแบบวัตถุก็จะมีการวิเคราะห์จาก Object ที่เกี่ยวข้องนะครับ มีแตกกระบวนการ Object ออกเป็นโมดูลย่อยนะครับ แต่ถ้าการเขียนเชิงเชิงวัตถุก็จะเป็นจัดกลุ่มจัดประเภทของ Object ไปตามคุณสมบัตินะครับ ต่อไปเชิงโครงสร้างก็จะมีโปรแกรมต่างๆ ในระบบจะมีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่ง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลต่อโปรแกรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทางด้านวัตถุนะครับ Object แต่ละตัวก็จะมีความเป็นอิสระต่อกัน ในการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดใด ๆ ก็ตาม จะไม่มีผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปววิธีเชิงโครงสร้างนะครับ กรณีเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนระบบก็จะทำได้ด้วยการแก้ไขชุดคำสั่งหรือว่า source code นะครับสำหรับการเขียนเชิงวัตถุก็คือ การปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือการเปลี่ยนแปลงระบบทำได้ด้วยการเปลี่ยนรายละเอียดในด้านคุณสมบัติของฟังก์ชันของการทำงานแต่ละ Object นั้นๆนะครับ สุดท้ายเครื่องมือที่นำมาสนับสนุนนะครับ ปัจจุบันมีน้อยลงแล้วนะครับสำหรับรูปแบบโครงสร้าง แต่สำหรับการเขียนเชิง Object ก็จะมี มีโปรแกรมที่สนับสนุนมากยิ่งขึ้นนะครับ การพัฒระเบียบวิธีการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เรียกสั้นๆว่าโมเดลการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ยกตัวอย่างที่เราได้พูดไปในคลิปที่แล้วก็คือ Waterfall Model Inspiral Model นั่นเองนะครับ ดูตัวอย่าง Waterfall Model ก็จะเริ่มตั้งแต่ ศึกษาความต้องการของระบบ ศึกษาความเป็นไปได้ วิเคราะห์ระบบออกแบบระบบ แล้วก็พัฒนาระบบจนนำไปใช้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ Waterfall ก็จะมีทำการทำงานเป็นแบบลำดับขั้นเหมือนน้ำตกแบบนี้ครับผม โอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เนื้อหาเรื่องของวงจรการพัฒนาระบบหรือรูปแบบการพัฒนาระบบก็จบลงแล้ว หากนักศึกษามีปัญหาหรือข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากอินเทอร์เน็ตหนังสือตำรานะครับ หรือว่าอาจจะสอบถามอาจารย์ได้ใน ไลน์ Group หรือว่าใน Google Classroom หรือ ใน YouTube นะครับ ใต้ใต้คลิปเลยนะครับ อาจารย์ยินดีให้คำปรึกษาครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ